ตัดไปสักขาหนึ่งเอาไว้อีกนะ
ทีมงานฮิมาลัยไป ผมก็กินต้องมือแต่ผมประมาณพวกเจ้าไว้
อ๋อ
เราก็เรียนให้ยังหนึ่งเกณฑ์
อันนี้ใครหมัก อ้าวไอ้อ้วนมันไปทำอะไร
ก็นี่แหละ
กูตาม
มันเป็นคนหมัก
มันไม่ได้แตกขนาดนั้นเขาบอกวิ่งได้
ความหวาน
ใช่ แล้วผมบอกก่อน
ขอนแก่น ขอนแก่น ตรงเป๊ะเลยอ่ะพี่ไม่ตรงที่โกงเวลา
ลูกจ้างไง
เนื้อขาวดีใช่ไหม
ลา มีเข้างานก็สาย
โอ้ตกทุกที่เลยนี่ก็คอนเสิร์ตก็แล้วเหมือนกัน
เกลียดตัวที่แดกห้าแดก
เอาบ่แม่นเจ้าของก็ต้องฝากของที่มัน
เดียวกันเนาะเปิด
นี่
นี่ไงเป็นกระดูกมันจะได้เอาไป
ผมว่าไก่หมูบด
ไปแม่น ไก่อีหยังก็เอิ้น
อันนี้พายุนะ
ไก่สามกษัตริย์อีหยังนี่ล่ะ
โอ้ยนี่แม่น้องมันนี่แม่
น็อต
ไอ้ที่มึงนี่
น็อตพายุชื่อพายุอะไร
อยู่แตกสวด
พายุแต่สวดพายุหีตรงพายุหันตรงอย่าง
ไม่หอยก้อนอันนี้
มันถูกบ่
ยัง
ปาดอันนั้นให้บักอัน
เอาก็อีลีนตัว
ชิมมัน
หยิบแม่
โอ้
ฮ้อน
แม่ดีดว่ามันอย่าง เป็นได
อีก
โอ้อีกหลายเลยเหรอ
ไม่ได้แดกเลยตี 3แบบไม่ได้แดกไกลเลย
ไม่ออกไม่ได้วะ จะเอาออกที่หลังก่อนไก่ เทเลย
มาเลยมาเลย
เทไหม
เท
เทเลยเออนั่นแหละ
เลยไปบุญเนาะ เอาหน่วยก็ตายเอาเปล่าเฮ็ดจะเฮ็ดซ่า
เอาไม่เอา
ใช่
เดี๋ยว
เอาเปิด
เพื่อ อ๋อ
หอม
ขออนุญาตถ่าย
เฮ้ยหอม
สูตร นก
กดกล่องจังค่อยอันนี้
เออว่ะ
งง
เนื้อมันแปลกๆเว้ยหนังมันแปลกๆไก่ฟุตบอลนี่ดีทั้งมั้งเนี่ย
บ่แม่น
หูบอลมันเหนียวกว่านี้อยู่เจ้าน่าจะเป็นผสม
เสือบ่เป็นไก่สามสายพันธุ์ยังเขาหรอ
กับหูบอลผสม ไก่พม่าหรือเปล่า
จังได๋ เป็นแต่ได้กินวะ
โอ้โหก็ใช้
เอาน้ำจิ้ม
แต่มันโคก
เออแต่ว่ามันสุกแล้วเนาะนี่ มันเป็นแบบนี้แล้วมันสุกแล้วเนาะ
เนื้อมันไหล
แล้ว
ถ้าอยากกินตัดเอาใช่ไหม
แม่น
ฉีกก็ไม่ได้หรอ
จีกไหม
เราต้องเอาไก่งวงมากินนะ
งูยาเอามาเคยเอามาเยอะ
ร้อนดิ เอ้า
เนี่ย
ก็สร้างต่อแก้วเจ้าดอกกัน
มันของมันเด้
ก่อนก็ใส่
ร้อนจัด
แกงแล้ว
เฮ้ย
เอาจุ่มน้ำแข็ง
อร่อยป่ะ
ส่วนน้องพี่นุ่ม
เนี่ยน้ำจิ้ม
นี่มันไก่ฮูบอลชัดๆเลย
มันเด้ง
อะไรวะ
ไม่มีใครเข้าข้างพี่เลย
มันไม่เหนียว
ขาเด้อ
มันเหมือน
ก็เหนียวหรือเปล่าวะ
มันมีสายพันธุ์ทุกวัน
เออ
ไม่รู้กันว่ะ
มันเหนียวอ่ะ
เหนียวอยู่บ่
เราไม่รอให้มันเย็นก่อน
เดี๋ยวมันบ่แสบเด้
ต้องกินห่อนๆส่วน
เอาเรื่องใส่แค่เลย
โคตรเหนียว
อยู่ไร
โดกดินเนี่ยโดกดิน
ต้องข้างหัวมัน
ร้อนว่ะ
มีข้าวไหม
อุ้ยกินไก่ก็กินเนี่ย
ไม่ได้หุงนี่
เนี่ยเขาจะสีที่ได้กินที่ได้กลับบ้านได้
เออ
เมื่อนั้นบอกให้กินเขาบ่กินบ่เดี๋ยวไก่รับ
อ๋อบ่ได้มันบ่ได้เดือดเลย
เนี่ยนี่บ่ได้ลงวิธีเท่าแล้วเดี๋ยวนี้
ตีสาม
ไม่เห็น
ไก่ฮุบบอลอันเนี้ยไก่ฮุบบอลได้แท้
อย่าทายตาก่อนแล้วมันเอา
มันก็เหนียวขนาดนั้น
เอามาซิมดูแต่น้อยบ่เอาตอนไหน
ผมว่าเหนียวเหนียว เฮ้ยข้าวไม่มี
เนื้อก็เซเว่นมันเนี่ย
มึงก็บ่ต้องกินดอกโอ้ย
เดี๋ยวถ้ากินตอนหุงเขาวกันพวกเจ้าบ่กล้ากินเหมือนก้อนข่อยกันแล้วครับ
อืม
ตัดไปสักขาหนึ่งเอาไว้อีกนะ
แม่น
เบิร์ดเด้
ผมจะเป็นมันจะเป็นประสบการณ์ผมนะครับว่า ถ้าเกิดว่าผมประมาททีมงานฮิมาลัยไปผมว่า
ตอนนี้ตอนนี้เปลี่ยนเป็นภูพานแล้วเปลี่ยนเป็นทีมงานภูพาน
กินโหระพาแบบแห้งยังอยู่
นี่พวกเจ้ากินบ่เบิดดอกผมประมาทพวกเจ้าไว้
ฮะ
เอ็นเอ็นนะเอ็นเขาอะไรติดแขวเนาะ
เอาฟันปลอมออกแล้วก็กินอ่ะ
ไม่มีใครเขารู้ มันเป็นความลับ
เอาออกแล้วมึงก็กลับเนี่ยมึงเล่นกลไงเอาออกแล้วก็กลับหลังแล้วก็ดึงออกเฮ้ยเฮ้ยเป็นกิฟต์ไวรัลเลยนะ ลงอีกจังเลย
ไม่
เนาะน้องโอลิครับผมว่า
เอาป่ะเอาลงลงงานด้วยนะ
นี่ว่า
ไปรับงานโรงแรมหมดเลยเขาเด็ดน้ำตาหมันเลย
แต่ของพี่หนุ่มบ่
เนี่ย
บ่แม่น
ลำโพงแบบใหญ่แล้วเลยกู
กี่ถูดเถอะ
ไปเรียนงานในลำโพงไปกวดไปน้ำ
ผมไม่รู้แหละ